สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ J-Dora Tube Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม แอดมิน Natto ณัฐพงศ์บุญพรครับ วันนี้นะครับ ผมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันมากในประเทศญี่ปุ่น ก็คือหนังสือ 2030年の世界地図帳 หรือภาษาไทยผมตั้งชื่อง่ายๆว่าโลกอนาคตปี สองพันสามสิบ ครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย ดร.โยอิจิ โอจิไอ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นด็อกเตอร์มากความสามารถ จบปริญญาเอกด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปี จากรั้วมหาวิทยาลัยโตเกียว สาขาสารสนเทศศาสตร์นะครับ ปัจจุบันนะครับ ดร. โอจิไอ ก็ทำหลายอย่างนะครับ เป็นทั้งนักวิจัย อาจารย์ผู้สอน นักธุรกิจ และยูทูบเบอร์นะครับ โดยด็อกเตอร์มีผลงานเขียนมากมายหลายเล่ม และเคยได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ ทั้งในญี่ปุ่นและระดับโลกมากมายทีเดียว ถือว่าเป็นด็อกเตอร์หนุ่มที่พูดอะไรแล้วสังคมญี่ปุ่นให้น้ำหนักพอควรเลยทีเดียวนะครับ โดยผมรู้จักหนังสือเล่มนี้ก็จากเพื่อนๆนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่แนะนำให้ผมลองศึกษาถึงโลกในอนาคตที่จะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับ เผื่อจะได้เรียนรู้ว่าเทรนด์จากนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง จริงแล้วในชื่อหนังสือมีพูดถึงจิซึโจ ซึ่งหมายถึงนะครับ แผนที่เล่มคือเป็นหนังสือที่รวบรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งประชากรโครงสร้างประชากรที่จะเปลี่ยนไป ทั้ง จี ดี พี ที่จะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับ ดร. โอ จี ไอ ก็ได้อธิบายให้ฟังหลายๆอย่างนะ แต่ผมขอหยิบสิ่งที่น่าสนใจออกมา ให้เพื่อนๆฟัง หนึ่งก็คือโครงสร้างประชากรนะครับ โดย ดร. โอ จี ไอ บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในโลกที่ประเทศจีนและอินเดียมีประชากรครองสัดส่วนมากที่สุดในโลกนะครับ โดยประเทศจีนเนี่ยมีประชากรมากที่สุดตามมาด้วยอินเดียอเมริกาและอินโดนีเซีย หลังอันดับห้าก็คือบราซิลนะครับ ส่วนในปี สองพันสามสิบ นะครับ ดร. โอ จี ไอ ได้บอกว่าอินเดียจะแซงประเทศจีนขึ้นมาเป็นที่หนึ่งด้านโครงสร้างประชากรนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะตามมาด้วยจีน อเมริกา อินโดนีเซีย และไนจีเรียครับ ส่วนในปี สองพันห้าสิบ เนี่ย อินเดียนะครับก็ยังคงอยู่ที่หนึ่งอยู่ ส่วนประเทศจีนเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่สอง แต่อันดับสามจะไม่ใช่อเมริกา แต่จะเป็นประเทศไนจีเรีย ส่วนอันดับสี่ก็จะเป็นอเมริกา และอันดับห้าเป็นประเทศน้องใหม่เข้ามาอย่างปากีสถานนะครับ ดร. โอ จี ไอ ยังได้เสริมอีกว่าด้วยโครงสร้างของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มีประชากรผู้สูงวัยเยอะ และประชากรเด็กเกิดใหม่ที่น้อย ก็จะทำให้ จี ดี พี ของญี่ปุ่นเนี่ยในอนาคตมีอัตราที่ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ โดย ดร. โอ จี ไอ ได้พูดว่าในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่มี จี ดี พี สูงที่สุดในโลก ตามมาด้วยประเทศจีนและญี่ปุ่นนะครับ แต่ในปี สองพันสามสิบ เนี่ย ดร. โอ จี ไอ ชี้ว่าประเทศจีนนะครับจะขึ้นมาครองสัดส่วน จี ดี พี เป็นอันดับหนึ่งของโลก ตามมาด้วยอเมริกา อินเดีย และประเทศญี่ปุ่นครับ โดยประเทศญี่ปุ่นก็จะตกลงไปที่อันดับที่สี่ ส่วนในปี สองพันห้าสิบ ดร. โอ จี ไอ ได้กล่าวไว้ว่าประเทศจีนยังคงครอง จี ดี พี นะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกต่อเนื่อง ตามมาด้วยอเมริกา อินเดีย อินโดนีเซีย และญี่ปุ่นนะครับตกไปอยู่อันดับที่ห้า ในหนังสือนะครับยังมีการพูดถึงสิ่งสำคัญหรือเมกะเทรนจากนี้เป็นต้นไปนะครับว่าประเทศและบริษัทต่างๆนะครับจะมุ่งพัฒนาและบริหารไปในทิศทางเดียวกันกับที่สหประชาชาตินะครับได้กำหนดใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ หรือ Sustainable Development Goals ตัวย่อนะครับ เอส ดี จี เอส ซึ่งมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศนะครับเข้าร่วมแน่นอนครับรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็จะมีกำหนดนะครับไว้ สิบเจ็ด หัวข้อนะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แต่ละประเทศเนี่ยจะต้องไปให้ถึงและทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ สิบเจ็ด ข้อนี้นะครับก็ครอบคลุมทั้งประเด็นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลนะครับ ถือเป็นสามเสาหลักของการพัฒนาที่ยั่งยืน ดร. โอ จี ไอ นะครับก็เลยเชื่อว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องมีการปรับรูปแบบในการบริหารและปรับรูปแบบในการทำธุรกิจต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งดร.เนี่ย ก็มีพูดถึงเทคโนโลยีสำคัญ ห้า เรื่องนะครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของโลกจากนี้ไปนะครับ เรื่องแรกก็คือ เอ ไอ นะครับ ดร. โอ จี ไอ บอกว่าจากนี้ไป เอ ไอ จะมีบทบาทเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สองนะครับก็คือเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นก็จะมีเลิศกำหนดใช้ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็สามนะครับ เทคโนโลยีของเอ่อ ยานยนต์ไร้คนขับนะครับ ซึ่งดร. โอ จี ไอ บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยโลกอาจจะมุ่งหน้าไปที่ยานยนต์ไร้คนขับ เพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ รวมถึง รถยนต์บินได้นะครับ ซึ่งจะเป็นเทรนด์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ข้อสี่นะครับ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยี การประมวลผลแบบควอนตัมนะครับ ซึ่งในหนังสือได้บอกไว้ว่าการประมวลผลรูปแบบใหม่เนี่ยจะเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบันเนี่ย หลายพันหลายหมื่นเท่าเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้มนุษย์เรานะครับสามารถที่จะสร้างหรือกำเนิดนวัตกรรมใหม่ๆจากนี้ไปได้อีกมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ในข้อที่ห้านะครับ ดร. โอ จี ไอ บอกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับก็จะเข้ามามีบทบาทในด้านการเงิน แล้วก็เข้ามาสร้างนะครับนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านการแลกเปลี่ยนการจัดการ หลายๆอย่างบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะทำให้โลกเราจากนี้ไปเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างเลยทีเดียวครับ โดยในหนังสือนะครับ มีพูดถึงโลกจากนี้ไปนะครับอีก สามสิบ ปีว่าจะเปลี่ยนไปมากด้วยเทคโนโลยีนะครับ โดย ดร. โอ จี ไอ นะครับ พูดว่าจากนี้ไปนะครับสิ่งที่พวกเราจะต้องจับตามองและติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ มีหลากหลายเรื่องทีเดียว ทั้งอาหารเสียจะลดลงด้วยนวัตกรรมการจัดการขนส่งของ เอ ไอ และบล็อกเชนนะครับ ที่จะถูก เหล่านักวิทยาศาสตร์ โปรแกรมเมอร์ และนักวิจัยต่างๆนะครับ ช่วยกันพัฒนาจากนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการทำเกษตรกรรมนะครับ จะเปลี่ยนไปใช้เครื่องจักรมากขึ้น ค่าแรงก็จะถูกลงนะครับ อุตสาหกรรมด้านนี้นะครับ ก็จะถือเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตและรุดหน้าไปอย่างมากนะครับ ในโลกอนาคต แล้วก็เนื้อเทียมนะครับ จะแพร่หลายเป็นอย่างมาก ผมก็ยังไม่เคยทานนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีการแก้ไขจีโนมนะครับ จะทำให้มนุษย์เนี่ยเอาชนะโรคทางพันธุกรรมได้ แล้วก็พลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ในโลกอนาคตเนี่ยก็จะแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ส่วนที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะหันไปใช้ระบบพวก smart grid จนพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็นะครับข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ผมค่อนข้างกังวล เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวผมโดยตรง นะครับ ดร. โอ จี ไอ เนี่ยบอกว่ากำแพงด้านภาษาเนี่ยจะลดลง เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยจะทำให้การล่ามพร้อมหรือประสิทธิภาพการแปลภาษาเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ปัจจุบันเรียนภาษาญี่ปุ่นก็ดีหรือว่าทำงานเป็นล่ามก็ดีเนี่ยมีความเห็นยังไงลองแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ส่วนผมเนี่ยค่อนข้างกังวลนิดนึงนะครับว่าโลกอนาคตเนี่ยจะมี demand ของการจ้างล่ามเนี่ย ลดลงหรือเปล่านะครับ จากเหตุผลด้านนวัตกรรม เอ ไอ ก็ดีนะครับ รวมถึง เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาทดแทนล่ามนะครับ ก็อาจจะทำให้ ล่ามเนี่ย เป็นไปได้ว่าถูกทดแทน อาจจะยังไม่ถึงขนาดถูก disruption นะครับ แต่ว่าน่าจะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับ ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงครับ กับสิ่งที่ ดร. โอ จี ไอ ได้แสดงความเห็นไว้ในโลกอนาคต ว่าจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น จากนี้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ใครมีความเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ฟัง Jdoratube ในเรื่องของการเล่าหนังสือญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ